สวัสดีครับพอดีผมซื้อโทรศัพท์มาใหม่นะเป็น Xiaomi 11T Pro นะครับนะซื้อโทรศัพท์ใหม่ก็ต้องอย่างที่เพื่อนทราบหรือไม่ทราบครับเวลาเราจะวิ่งงานเนี่ยเราก็ต้องล็อกอินเข้า Line ใช่ไหมล็อกอินเข้า Line ก่อนถึงจะเข้าแอปพลิเคชัน Line Man ได้นะวันนี้ก็เลยจะมา แนะนำนะครับวิธีการย้าย Line แล้วก็ ID Line Man จากเครื่องเก่าไปที่เครื่องใหม่นั่นเองนะนะครับสิ่งแรกที่เราจะต้องทำนะครับเพื่อนเข้าแอปพลิเคชัน Line นะเข้าไปที่ Line จากนั้นก็ที่ตั้งค่าแล้วก็ฟันเฟืองกดเข้าไปปั๊บ กดที่ ใครที่มีข้อมูล Line เยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นงานหรือว่าแชทคุยกับกิ๊กกับสาวหรือว่าคุยกับเด็ก sideline นะครับกดสำรองข้อมูลก่อนนะกดสำรองข้อมูลตอนนี้เลยปั๊บก็ใส่รหัส6หลักนะครับมันให้ใส่รหัส6หลักแล้วก็ใส่รหัส6หลักไป กดตกลง มันจะให้เราเลือกบัญชีที่เราจะสำรองข้อมูลไว้นะในส่วนนี้ถ้าใครที่ไม่มีข้อมูลในไลน์ไม่มีงานนะไม่มีงานหรือว่าไม่มีแชทคุยกับกิ๊กที่เราจะต้องเก็บไว้รูปภาพเนี่ยพวกเนี้ยก็ไม่ต้องใช้ไม่ต้องสำรองครับก็คือลบไปเลยพอเราเลือกอีเมลเสร็จแล้วกดเลือกการสำรองข้อมูลนะครับจากนั้นมันก็จะซิงค์ข้อมูลใครที่มีข้อมูลเยอะนะครับก็รอนานหน่อยนะส่วนใครที่มีข้อมูลน้อยก็จะรอแป๊บเดียวครับของผมก็200 B เท่านั้นเองเพราะว่าไม่ได้คุยกับใครเลยนะครับไม่มีคนคบนะแล้วก็โสดด้วย โอเคจากนั้นก็ เลื่อนขึ้นไปข้างบนนะครับไปที่บัญชีจากนั้นก็ลงทะเบียนหมายเลขโทรศัพท์ให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างก็คืออีเมลกดลงทะเบียนนะครับกดก็ใส่อีเมลของเราไปให้เรียบร้อยถูกต้องแค่นั้นเองแล้วก็ใส่รหัสผ่านให้ถูกต้องแค่นี้เอง แล้วก็เชื่อมต่อ Facebook หรือว่า Apple ID กันอะไรกันได้นะ โอเคนะครับติ๊กถูกอนุญาตติ๊กถูกอนุญาตให้เข้าระบบจากเครื่องอื่น แค่นี้เองจากนั้นนะครับเราก็โอเคจากนั้นเราก็จะเปลี่ยนจากเครื่องนี้มาที่เครื่องใหม่นะครับ ที่สำคัญนะครับเพื่อนๆก็ควรจะลงทะเบียนไว้ด้วยนะครับใครที่ยังไม่เคยลงนะครับเผื่อโทรศัพท์เราหายเงี้ยโทรศัพท์เราหล่นหรือว่า พังอะไรประมาณเนี้ยแล้วเราต้องการซื้อโทรศัพท์ใหม่มาเพื่อวิ่งงานแอปพลิเคชันนะครับมันจะได้ไม่ต้องติดต่อ CS ไม่ต้องสมัครใหม่นะครับก็คือสามารถเชื่อมบัญชี เข้ากับโทรศัพท์เครื่องใหม่ของเราได้เลยจากนั้นก็มาที่เครื่องใหม่ของเรานะครับอันนี้คือเครื่องใหม่ของเราปลิง ผมก็จะเข้าไปที่ Line ก่อนนะครับเข้าที่ Line ก่อนนะ เข้าสู่ระบบนะครับ อันนี้ขั้นตอนนี้ผมจะทำด้วยการเข้าสู่ระบบด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะเผื่อเพื่อนๆที่ทำโทรศัพท์หายหรือว่าทำโทรศัพท์พังแล้วไม่สามารถเข้าสู่ระบบได้เลยเอาวิธีนี้ดีกว่านะมันก็จะมีให้เข้าสู่ระบบด้วยหมายเลขโทรศัพท์แล้วก็เข้าสู่ระบบด้วย Facebook นะครับนะผม จะเข้าสู่ระบบด้วยหมายเลขโทรศัพท์แล้วกันอนุญาตนะครับแล้วก็ใส่เบอร์ของเรา ติ๊กข้าพเจ้ามีอายุไม่ต่ำกว่า11ปีกดสีเขียว ปุ๊บจากนั้นนะครับระบบก็จะส่งหมายเลข SMS ไปที่โทรศัพท์เครื่องนี้ของเรานะครับ เรียบร้อยมาแล้วครับ ก็กดใช่แล้วนี่คือบัญชีของฉันกดเข้าไป เมื่อเราใส่รหัสอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับนะมันก็จะถามว่าเราสำรองข้อมูลประวัติการแชทหรือยังนะครับใครที่สำรองนะครับ มันก็จะบอกว่าให้เราตั้งค่านะแล้วก็เข้าไปเรียกคืนข้อมูลประวัติการแชทอันนี้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยทำนะ เราเอาอย่างนี้ก่อน ต่อไปนะครับ ก็ตั้งค่าการเพิ่มเพื่อนนะครับ ผมก็ตั้งค่าเพิ่มเพื่อนอัตโนมัติหมดเลยแล้วกันง่ายๆทำต่อซิงค์ข้อมูลบัญชี จากนั้นนะครับ ระบบก็จะซิงค์ข้อมูลบัญชีนะครับเพื่อน เรียบร้อยอ่ะใช่ไลน์ผมหรือเปล่า โอเค มันก็จะเป็นไลน์ผมแบบนี้เลยนะครับแต่ทีนี้อ่ะเมื่อเราซิงค์ข้อมูลอะไรเสร็จเรียบร้อยปุ๊บผมจะเข้าแอปพลิเคชัน ไลน์แมน ครับ ผมปั๊บกดคุณยอมรับข้อกำหนดและเงื่อนเข้ามานะครับ กดยอมรับเข้าสู่ระบบด้วยบัญชีไลน์อนุญาต เรียบร้อยครับ มันก็จะขึ้นเป็น ID ของผมเลยนะครับ ผมจะลองเข้าสู่ระบบเพื่อเปิดระบบนะครับ ไม่มีการจำกัดแบตเตอรี่ ไม่จำกัดแบตเตอรี่ โอเค เรียบร้อยครับ เท่านี้ก็ง่ายๆครับ ก็สามารถเข้าสู่ระบบได้นะสำหรับเพื่อนๆที่ inbox เข้ามาถามว่าจะเปลี่ยนโทรศัพท์ต้องทำยังไง หรือว่า ID หายต้องทำยังไง หรือว่าโทรศัพท์พังต้องทำยังไงนะ นี่นะครับ ก็ขึ้นมาในแบบนี้ ส่วนเครื่องเก่าของผมนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปที่แอปพลิเคชัน ไลน์แมน ปั๊บมันก็จะขึ้นเป็นเริ่มสมัครใหม่แบบนี้นะครับฮะเพราะฉะนั้นทุกคนก็อย่าลืมที่จะสำรองข้อมูลก่อนนะ เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับมีงานมากดเลยเจ๊ไข่เรียบร้อยนะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับนะ แล้วก็อย่าลืมครับ อยากดู F3 vs Mi 11T Pro กด 1 Mi 11T Pro วิ่งงานกด 2 แล้วก็ความรู้สึกหลังจากใช้ F3 5 เดือนกด 3 นะ ไปแล้ว บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ